สมาชิกของเราร่วมหมื่นกว่าคนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบมาก เพราะว่าเงินที่เราฝากไว้วันละบาทเนี่ย ซึ่งเป็นสัจจะออมทรัพย์เนี่ยแล้วก็สหกรณ์ได้นำมาฝากไว้รับผลกระทบหลาย ๆ เรื่องนะครับ ซึ่งมันเป็นที่น่าตกใจมากที่ว่าเงินของเกษตรกรเราสูญหายไปโดยที่ ทางสหกรณ์ไม่ได้มาทำการถอนนะครับ ฝากมาได้ร่วมสองปีครับ
เขาให้ดอกเบี้ยเราได้เท่าไหร่อะคะ
ก็ดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยนี้
ในในอัตราดอกเบี้ยที่สูงค่ะ
ครับ
สูงนี่มากถึงร้อยละเจ็ดหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับ
มากกว่า สามจุดห้า ค่ะ
ครับ
ค่ะเราถึงเลือกมาฝากที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วทำไมเรามาย้ายมาจากนี่ปกติเขาไปเขาไปหาลูกค้าหรือว่ายังไงหรือว่า
เขาไปนำอ่าเขาไปหาเขาไปหาเราที่สหกรณ์
ครับ
นะคะ แล้วก็อ่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะว่าธนาคารเขาอ่ะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงนะคะ
จนถึงตอนนี้
ค่ะหลายครั้งแล้วค่ะ
มีมีครับแต่ว่าไม่มีความคืบหน้าครับ
ไม่มีความคืบหน้าไม่มีความชัดเจนให้กับเรา
ครับ
คือตอนนี้ที่เรามาแจ้งความคือเราต้องการถอนเงินทั้งหมดเพื่อจะไปฝากที่สาขาอื่นหรือว่ายังไงคะ
ก็คือต้องการเงินของเราคืนก่อนนะครับเพราะว่า
เราต้องการเงินคืนพร้อมทั้งการเยียวยาต่างๆนะคะ
อ่า
ถามว่าสมาชิกหมื่นกว่าคนน่ะเดือดร้อนไหมคะ เดือดร้อน
ตัวเราได้รับผลกระทบความเสียหายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราสูญเสียโอกาสทางการดำเนินธุรกิจของเราด้วย
ใช่ครับ สูญเสียโอกาสไปหลายอย่าง
นะคะเกียรติยศชื่อเสียงอะไรเราก็เสื่อมเสีย
ครับตอนนี้กระทบกับ
โอกาสทางธุรกิจเนี่ย อย่างเช่นว่าในปีนี้ถึงแม้ว่าผล ทางบัญชีและ ห้าท่านและก็บวกกับผู้จัดการเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจกระทำการในการ เบิกถอนนะครับ เบิกถอนครับ
อ้าว สรุป
ซึ่งปกติมันจะต้องแนบ เอกสาร เช่นว่าบัตรบัตรประชาชนของเราตัวจริงเนี่ยไปด้วยครับ
ใช่
ซึ่งซึ่ง ทางสหกรณ์ก็ไม่เคยเดินเดินเข้ามาถอนในสำนักงานเขาครับ
ใช่ค่ะ
สรุปอีกทีมีการปลอมชื่อถอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ปลอมแปลงลายมือชื่อของผู้มีอำนาจเบิกถอนเงินของทางสหกรณ์ค่ะ
ที่สำคัญในการถอนยอดเยอะๆเนี่ย เราไม่ได้รับการบอกบอกบอกคืนว่าเราจะมาถอน
ค่ะ
หรือว่าใครมาถอนเนี่ยซึ่งปกตินี่ยอด ที่เราจะถอนกันเยอะๆใช่ไหมครับ
เขาต้องโทรมาถาม
เขาจะต้องโทรไปถามซึ่งเราไม่ได้รับการติดต่อประสานมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านประธานมาด้วยไหม
อันนี้ครับ
มาค่ะ
โอ้ขออนุญาตครับไม่ได้ ก็ก็เดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจในส่วนของทางสหกรณ์ก็มีหนังสือมาถึงโรงพักช้างเผือกแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าหลักฐานทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าใครทำผิดอะไรก็ต้องปรากฏร่องรอยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คิดว่า จะเร่งรัดดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เพราะเรื่องนี้ก็มีความเสียหายเยอะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ทาง ผู้เสียหายเนาะก็ก็มี